แกนกลางออกเนาะก็จะทำให้เราเนี่ยเอาไปโขลกใส่น้ำพริกได้ง่ายนะคะพริกป่นเล็กน้อย ใส่ลงไปกันให้ละเอียด โขลกให้เข้ากันน้ำปลาร้า2ช้อนแล้วก็ ผงนัวครึ่งช้อนโต๊ะแดง แล้วก็ผักชีใส่ข้าวคั่วนะคะเพื่อความหอม นะใครชอบก็ใส่นะ หอมใบสะระแหน่มาก ด้วยสะระแหน่